ตอนที่ฉันดูอ่ะแกคือฉันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมว่าหัวใจมันรู้สึกแบบจั๊กจี้แล้วก็ <laughs> ทำไมต้องเขิน <laughs> พอโตขึ้นมานะคะทุกคนก็รู้ว่าอ๋อนี่เขาเรียกว่าความรักนั่นเองนะคะ <laughs> จะบอกว่าจริงๆแล้วโมเมนต์ของทั้งคู่ในเรื่องเนี่ยมีเยอะมากเลยถ้าใครจำได้นะไม่ว่าจะเป็นฉากต้นไม้ฉากการที่เขาดูแลกันและกันอย่างเงี้ยค่ะมีเยอะมากแล้วค่ะสมมติว่าสนใจนะคะก็เดี๋ยวอาจจะทำ part 2มาต่อก็ได้เนาะแต่ว่าถึงในอนิเมะนะคะความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยจะดูคลุมเครือเขาก็ไม่ได้บอกว่าทั้งคู่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งอะไรขนาดนั้นนะคะฉากที่ทำให้เราเนี่ยมั่นใจเลยนะคะว่าทั้งสองคนนี้อาจจะมีความรู้สึกที่ดีต่อกันนะคะก็คือฉากที่ทั้งคู่นะคะถูกสารภาพรักนั่นเองค่ะเริ่มจากที่ Touya นะคะ Touya นะคะถูกเพื่อนร่วมชั้นสารภาพรักซึ่งเพื่อนร่วมชั้นคนนี้นะคะก็โดนปฏิเสธแน่นอนละค่ะแน่นอนโดนปฏิเสธแน่นอนแล้วก็ทีนี้ตัวเพื่อนร่วมชั้นก็ถามว่า Touya คุงเนี่ยเขามีคนที่ชอบแล้วใช่ไหม Touya ก็บอกว่าฉันมีคนที่ชอบแล้ว